สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโตเตวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นวันทำงานเหมือนเดิมนะครับ พอดีเห็นยอดแคงามๆเลย จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นแคนะครับ แคแดง นี่ก็ต้นพริกที่เคยถ่ายลงสู่อีกแล้ว ยอดแคนะครับ แคแดงนะครับเนี่ยต้นนี้ เดี๋ยวไปดูพริกเอ้ที่ผมตากไว้หน่อย ใช้ได้อยู่นะนี่ น้ำเขาจะไหลออกด้านล่างนะครับ ความชื้นช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยนะแห้งอยู่ พริกก็แห้งดีนะครับ ก็จะต้องเก็บเม็ดนั้นมาใส่อีกแล้ว นี่ก็ต้นยอ นี่ครับ หน่วยยอด้วยครับผมเก็บไปตำกินบ่อยๆอยู่ครับ มีรถมารอส่งสินค้าอีกสองคันแล้วครับมาแต่เช้าเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บยอดแคก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปลวกอีกหลายน้ำเลย เดี๋ยวเราเราชมตอนลวกกันครับส่วนพริกนี่ก็สองปีแล้วนะครับก็ยังติดดอก เมื่อกี้ผมว่าเก็บได้ สามสี่ เม็ดนะครับพริกสุกนะ นี่ก็ยังเป็นพริกเขียวอยู่ เอาไว้ก่อนนะครับ พริกเขียว ใครมีพื้นที่เล็กน้อยก็ลองปลูกดูนะครับดูแลเขา ดีๆสักหน่อยหนึ่งก็อยู่ได้สองปีนะครับ ถ้ากิ่งไหนแก่เราก็ตัดแต่ง ให้เขา เกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็จะได้ต้นพริก อยู่กับเรานานๆนะครับเก็บผลกินได้ เป็นปีสองปีเลยนะครับพริกต้นนี้ นะครับเนี่ยดอกพริก ติดกำลังติดดอกเยอะ นี่อย่างเงี้ยเนี่ย กิ่งอย่างเงี้ยเราก็มันแก่ เราก็ต้องอาจจะต้องตัดแก่งกิ่งเขานะครับ นี่ก็ยอดแคที่ผมเก็บมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็เด็ดเด็ดเด็ด นะครับแล้วเราก็เติมน้ำร้อนลงเลยครับ โอ้โห ผมจะลวกประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะครับ เออ รอ นี่ก็เป็น น้ำที่สามนะครับเนี่ย ไม่ใช่น้ำสองนะนี่น้ำที่สามนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ประมาณสักสี่ถึงห้าครั้งนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาเช่นเคยนะครับ เหมือนกับ เราลวกมาม่าต้มมาม่านะครับ ลวกมาม่านะครับนี่ปิดไว้ให้ แล้วรอชมต่อไปครับ หลังจากที่โตเตลวก ยอดแคนะครับห้าน้ำนะครับเนี่ยตามคลิปข้างต้นเนี่ย ก็จะลักษณะเหมือนเนี่ยครับ เหมือนคล้ายๆต้มขี้เหล็กเนาะ สำหรับผักเครื่องเคียงอีกอย่างก็แตงกวานะครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกปลาร้านะครับเนี่ยเป็นน้ำพริกกล่องนะครับกล่องละสิบบาทนะครับ ซื้อมา น้ำพริกปลาร้านะครับ แต่ว่าไม่ใช่น้ำพริกปลาร้าบองนะเพราะไม่มีเนื้อปลาร้าบองนะครับ ไม่ใช่น้ำพริกปลาร้าบอง แล้วก็จะมีแคบหมูนะครับ มีปลาทูทอดนะ แล้วก็มี ตูดไก่ครับสองไม้ <laughs> กินง่ายๆครับ เพราะว่าวันนี้เรายังทำงานอยู่เนาะ แล้วก็เนี่ยข้าวเปล่าครับเพื่อนๆข้าวเปล่าก็ซื้อเขาเพราะว่าหนุ่มโสดนะไม่มีเวลาทำกับข้าวครับ อาศัยว่ากินง่ายๆในวันทำงานนะครับ นี่เป็นไงกับข้าวสำหรับกับข้าวของโตเต๋วันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเมนูกับข้าวเด็ดๆก็ อ่า บอกโตเต๋ได้นะครับ โตเต๋จะได้ลองทำทานมั่งนะครับปลาทูนี่ชุดนี้ได้สามตัวเลยนะเพื่อนๆนะ อาจจะตัวเล็กนะก็เลยได้สามตัวเข่งนี้ เมื่อก่อนได้สองตัวเนาะคิดเก่าๆสำหรับคลิปนี้โตเต๋ก็ขอบคุณ เพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปและให้ให้กำลังใจโตเต๋นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามโตเต๋วิถีชาวบ้านเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โตเต๋ด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โตเต๋ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม